สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงร่วมออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ภาคตะวันออกระหว่างวันที่ สี่ถึงหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสองนาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ทรงร่วมออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ที่โปรดให้ไปผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีน ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่สัตว์เลี้ยงของประชาชน และสุนัขจรจัดไร้ที่พึ่ง ในพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นวันแรก โอกาสนี้พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน ห้าร้อย โดส แก่ปศุสัตว์จังหวัดสระแก้ว เพื่อนำไปฉีดสร้างภูมิคุ้มกันโรคแก่สุนัขและแมวในพื้นที่ และทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่สุนัขจำนวน สาม ตัว จากนั้นทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อทำการผ่าตัดทำหมันสุนัขของประชาชนภายในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ ทรงเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือการทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพตลอดการผ่าตัดและทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขด้วย จังหวัดสระแก้วดำเนินงานตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ซึ่งสามารถควบคุมประชากรสัตว์ที่มีจำนวนมากเกินความดูแล เป็นวิธีการป้องกันการแพร่ระบาดจากโรคพิษสุนัขบ้าได้ดีที่สุด ทั้งนี้โรคพิษสุนัขบ้ามีอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตการสร้างความเข้าใจถึงความรุนแรงของโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่ประชาชน ทั้งในเมืองและระดับท้องถิ่น ได้ตระหนักและให้ความสำคัญในการฉีดวัคซีน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันอย่างจริงจัง หลังได้รับบาดเจ็บจากการถูกสัตว์เลี้ยงลูกกัด ด้วยนมกัดและข่วนตามร่างกาย จะช่วยให้ปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยในวันนี้มีสำนักงานปศุสัตว์เขตสองร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสระแก้ว ด่านกักกันสัตว์สระแก้ว องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้ง และจิตอาสาจากมณฑลทหารบกที่ สิบเก้า ร่วมกันออกหน่วยไปให้บริการทำหมัน และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่สัตว์ของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งมีประชาชนนำสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดเข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ารวมจำนวน สองร้อยยี่สิบสี่ ตัว
จังหวัดสระแก้วจัดพิธีมอบแบบผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ตามพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่วัดสระแก้วพระอารามหลวง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีมอบแบบผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ตามโครงการส่งเสริมการสวมใส่ผ้าไทยตามพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ให้แก่ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดสระแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการ ในอำเภอ ช่างทอผ้า ผู้ผลิตผ้า ช่างหัตถกรรม เพื่อนำลายผ้าพระราชทานไปเป็นต้นแบบในการถักทอและพัฒนาต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นถิ่นและงานหัตถกรรม เป็นการอนุรักษ์ศิลปหัตถกรรมจากภูมิปัญญาพื้นถิ่นของไทย รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ที่มั่นคง อันเป็นการยกระดับความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น สำหรับแบบผ้าลายพระราชทาน สิริราชภัตราภรณ์ เป็นลายที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้ทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายผืนผ้า จากลวดลายที่ปรากฏในศิลปกรรมไทย และผืนผ้าโบราณ ที่เป็นบทบันทึกทางประวัติศาสตร์ ซึ่งสะท้อนวิถีชีวิต วัฒนธรรม และธรรมชาติของประเทศไทย และได้ทรงนำมาออกแบบต่อยอดให้ลวดลายมีความร่วมสมัยเป็นสากล หากยังคงสื่อถึงเอกลักษณ์อันงดงามของชาติ เป็นการฟื้นฟูภูมิปัญญา ยกระดับมาตรฐาน และพัฒนาศักยภาพการสร้างสรรค์ผืนผ้า และงานหัตถกรรมในทุกมิติ
ที่หอประชุมปางสีดา ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วย ข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และส่วนราชการ ร่วมพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ โดยภายในพิธีพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายสักการะหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และกล่าวอาศิรวาทราชสดุดี โดยมีข้าราชการร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ วัดสระแก้ว พระอารามหลวง อำเภอเมืองสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วย นางเยาวรัตน์โพธิสัตว์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว ข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และประชาชน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน และพิธีลงนามถวายพระพรเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลณ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอวัฒนานคร นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ประธานในพิธีวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมด้วย ข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ่อค้าและประชาชนเข้าร่วมพิธี โดยมีพิธีบวงสรวง พิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ และพิธีถวายราชสักการะ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณของพระองค์ท่าน ณ ห้องโถงบริเวณชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีมอบเหรียญที่ระลึกพระราชทานสำหรับผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ปลัดจังหวัดสระแก้ว นายอำเภอ และหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ซึ่งกรมการปกครองได้จัดทำโครงการจัดจ้างผลิตเหรียญที่ระลึกพระราชทานขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยในการปฏิบัติหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขด้วยความตั้งใจเสียสละทุ่มเท คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน กลุ่มภาคตะวันออก ลงพื้นที่จังหวัดสระแก้ว เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะของประชาชนในพื้นที่ตำบลทับไทย มีความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ สี่ ข้อด้วยกัน ประกอบด้วย หนึ่ง ปัญหาความแห้งแล้งซ้ำซากของพื้นที่ สอง ปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคไม่เพียงพอกับประชาชน สาม ปัญหาที่ดินทำกิน และ สี่ ปัญหาช้างป่าออกจากป่ามารบกวนประชาชน และลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาทางด้านพื้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เพื่อรับฟังสี่ปัญหาหลักของชาวบ้านในพื้นที่ก่อนนำเสนอเข้าสภาต่อไป โดยมีนางพัชรีสาลาสินรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับและให้ข้อมูลต่างๆ สำหรับข้อมูลการนำเสนอในครั้งนี้มีด้วยกันสี่ข้อ คือ หนึ่ง ภัยแล้ง สอง ที่ดินทำกิน สาม การค้าชายแดนตามแนวชายแดน และ สี่ ปัญหาช้างป่าทำลายพืชไร่ ซึ่งจากการรับฟังข้อมูลดังกล่าว ทางคณะสมาชิกวุฒิสภาจะนำข้อมูลทั้งหมดเสนอให้ครม.ดำเนินการต่อไป ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจังหวัดสระแก้วได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ขึ้น ที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระแก้ว และที่ทำการปกครองอำเภอทุกอำเภอ มีการจัดตั้งจุดตรวจหลักจำนวน เก้า จุด โดยใช้กลไกประชารัฐเป็นแนวทางดำเนินการในพื้นที่ ภายใต้แนวคิดการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ พร้อมกำหนดมาตรการเน้นหนักเพื่อสกัดและลดพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุในการใช้รถใช้ถนน ณ บริเวณลานปั๊มปตท.สี่แยกวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม รักษาความสงบเรียบร้อย การบังคับใช้กฎหมาย และอำนวยความสะดวกการจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว มีการบูรณาการกำลังพลเพื่อเข้าร่วมระดมกวาดล้างอาชญากรรม และรักษาความสงบเรียบร้อยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พร้อมอำนวยความสะดวกการจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ณ บริเวณศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว นางขวัญเรือนเทียนทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระแก้ว เขตหนึ่ง พร้อมด้วย นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นายชวเนศยิ้มประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชน ร่วมงานประเพณีสงกรานต์สืบสานวันครอบครัว รดน้ำขอพรผู้สูงวัย จังหวัดสระแก้ว จึงได้จัดงานดังกล่าวขึ้น โดยมีพิธีเจิมและปิดทองเสาหลักเมือง การแสดงต้อนรับจากโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองสระแก้ว และชมรมผู้สูงอายุบ้านคลองหมากนัด การมอบรางวัลแก่ผู้สูงอายุที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวอย่างของสังคม และการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ การเยี่ยมชมบูธแสดงจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนผู้สูงอายุในจังหวัดสระแก้ว นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานเปิดงาน อรัญ Happiness Splash สองพันยี่สิบห้า โดยมีนางพัชรีสาลาสิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ร่วมเปิดงานเทศกาลสงกรานต์เมืองอรัญญประเทศอย่างยิ่งใหญ่ ชูซอฟต์พาวเวอร์ไทย ผสมผสานวัฒนธรรมท้องถิ่น และความร่วมสมัยกระตุ้นการท่องเที่ยวไทย ณ สวนกาญจนาภิเษก รเก้า อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว โดยภายในงานได้พบกับ Water Splash ชุ่มฉ่ำกับ Pool Party พร้อมสไลเดอร์ และ Foam Party Splash Market ชิมช็อปกับร้านค้า ร้านอาหารท้องถิ่น กว่า หกสิบ ร้าน พร้อมชมฟรีมินิคอนเสิร์ต ณ โรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์วิทยาคม ตำบลหนองว่า อำเภอเขาฉกรรจ์ นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมลงพื้นที่อย่างพร้อมเพรียง มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ยากจนและขาดแคลนทุนทรัพย์ มอบถุงทานน้ำใจจากเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว และกิจกรรมที่เปิดให้บริการครอบคลุมหลายด้าน เช่นตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจสุขภาพ ฉีดวัคซีน ให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย แรงงาน และการเกษตร บริการออกบูธแนะนำอาชีพ และส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชน จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัด ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว นางกนกวรรณ สิงห์การ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในการแถลงข่าวเปิดตัว โครงการขยายผลการพัฒนาศักยภาพคนพิการเพื่อประกอบอาชีพจังหวัดสระแก้ว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะที่สอง โดยโครงการดังกล่าวนี้เป็นความร่วมมือของจังหวัดสระแก้ว โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสระแก้ว ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มีเป้าหมายชัดเจนในการเสริมสร้างโอกาสให้กับผู้พิการ ได้พัฒนาทักษะความรู้และศักยภาพ เพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงาน และสร้างอาชีพได้อย่างยั่งยืน พร้อมทั้งได้รับสิทธิและโอกาสอย่างเท่าเทียมในสังคม นายสุเทพชัยวัฒน์ ปลัดจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ตำรวจ ทหาร วิทยากรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ประจำจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสูง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสาจังหวัดสระแก้ว ร่วมกันทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เช่น ปลูกต้นไม้ ปล่อยพันธุ์ปลา และทำความสะอาดบริเวณโดยรอบ ศูนย์การส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกสูง ตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว นายสุเทพชัยวัฒน์ ปลัดจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันจักรี โดยร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ตำรวจ ทหาร วิทยากรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ประจำจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ เทศบาลตำบลวังสมบูรณ์ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสาจังหวัดสระแก้ว ร่วมกันทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เช่น ปลูกต้นไม้ และทำความสะอาดบริเวณโดยรอบวัดทรัพย์สิงโต อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ตำรวจ ทหาร วิทยากรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ประจำจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองว่ากำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสาจังหวัดสระแก้ว ร่วมกันทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์และปลูกต้นไม้ ณ โรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์วิทยาคม หมู่ที่ เก้า ตำบลหนองว่า อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ตำรวจ ทหาร วิทยากรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ประจำจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ เทศบาลตำบลวัฒนานคร กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสาจังหวัดสระแก้ว ร่วมกันทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เช่น ล้างทำความสะอาดถนน ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตำบลวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว